สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนายจตุพงศ์พจนาไกล ในส่วนอากาศบ้านเราเป็นมันเพลินนะครับเรามาเริ่มพร้อมๆเลยครับ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นที่เวลาที่หนึ่งนะครับก็ยังคงเห็นลมมรสุมนะครับแต่เป็นลมมรสุมลักษณะกำลังอ่อนนะครับผ่านผ่านอยู่บริเวณทางด้านของภาคใต้นะครับ นี่เป็นอิทธิพลบ้านเรานะครับหลักๆก็คือเป็นลมทางด้านทางด้านของภาคใต้ตอนบนนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่เป็นทางด้านของตอนล่างเนี่ยเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมนะครับเนื่องจาก ในระยะนี้นะครับมรสุมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับยังคงมีกำลังอ่อนนะครับทำให้ลมยังไม่ค่อย แน่ทิศเท่าใดนะครับ นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่เวลาตีเก้ายี่สิบนาทีนะครับส่วนใหญ่ก็มีเมฆ เป็นบางส่วนนะครับอยู่ทางด้านของภาคใต้ตอนล่างนะครับ แล้วก็จากภาพเรดาร์ตรวจการชุมพรนะครับที่เวลาตีเก้าสิบห้านาทีนะครับก็ไม่ตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับ นี่เป็นภาพเรดาร์ตรวจการสิ่งป่าจังหวัดสงขลานะครับที่เวลาตีเก้าสิบห้านาทีนะครับก็ตรวจพบเป็นกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะครับอยู่ทางด้านหน้าชายฝั่งของจังหวัดสงขลาแล้วก็ปัตตานีนะครับกลุ่มฝนดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีการวนเวียนอยู่ทางด้านหน้าชายฝั่งนะครับไม่ได้มีโอกาสอยากเคลื่อนตัวเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ นี่เป็นรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดแล้วว่านะครับอยู่ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวัดได้ สามสิบสามจุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับอยู่ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของรายงานปริมาณฝนทางยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ดีเจ็ดว่าเช้าเลยว่าถึงดีเจ็ดว่าเช้าวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็มีฝนกระจายตัวค่อนข้างเยอะดีนะครับแล้วปริมาณฝนนะครับส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ของฝนเล็กน้อยจึงปานกลางนะครับ แล้วก็มีฝนหนักรายงานเข้ามานะครับเป็นฝนที่มากที่สุดด้วยนะครับที่ตำบล เกาะหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับวัดได้ สิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ จึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ของออกวันนี้นะครับยังคงมีฝนได้พื้นที่อยู่นะครับแล้วก็มีฝนหนักบางแห่งนะครับก็ยังคงเป็นอยู่ในช่วงของ หน้าฝนของภาคใต้บ้านเรานะครับทำให้ฝนในช่วงนี้ยังคงมีค่อนข้างเยอะมากอยู่นะครับ ถ้าทางด้านของภาคใต้ตอนบนนะครับในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ระดับสี่สิบของพื้นที่นะครับตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ระดับหกสิบของพื้นที่นะครับส่วนฝนหนักนะครับยังคงพบเจอได้นะครับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของยี่สิบเก้าถึงสามสิบสามองศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของคลื่นลมนะครับถ้าเป็นทางด้านของอ่าวไทยตอนบนนะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองอาจจะสูงได้หนึ่งถึงสองเมตรนะครับในส่วนของอ่าวไทยตอนล่างนะครับยังคงเป็นลักษณะลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับห่างฝั่งออกไปคือสูงได้ประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองอาจจะสูงได้หนึ่งถึงสองเมตร ในระยะนี้นะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับ ก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ มาถึงคาดหมายสภาพอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับทางด้านของบริเวณภาคใต้ภาคตอนบนนะครับยังคงมีฝนวันนี้นะครับยังคงมีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนลดลงนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคมนะครับแล้วฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นอีกที่ก็คือวันที่สามเป็นต้นไปนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตอนล่างเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ยังคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าเนี่ยจะมีฝนลดลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ แล้วก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับหลังวันที่ สามสิบเป็นต้นไปนะครับเนื่องจากลักษณะของตัวมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับทำให้มรสุมที่พัดปกคลุมอยู่ในบ้านเราเนี่ยจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ฝนในช่วง ปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับบริเวณภาคใต้นะครับ ต่อสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน